ณห้องครัวหนึ่งช่วงห้าโมงเย็น จู่ๆอาหารที่สั่งจากไลน์แมนก็เริ่มขยับได้
เฮ้ย
ข้าวกะเพราเริ่มพูดขึ้นว่า อยากกินฉันเลย ด้วยเสียงนุ่มๆแบบละครหลังข่าว ชาไข่มุกด้านข้างเริ่มหึง เพราะข้าวกะเพราได้พูดก่อน แต่แล้วน้ำปลาเดินเข้ามา พร้อมแผ่กลิ่นอำนาจทั่วโต๊ะ ทุกเมนูเริ่มทะเลาะกันว่า ใครคือของที่อร่อยที่สุดในไลน์แมน สุดท้าย เสียงจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ไลน์แมนโทรมา อาหารมาส่งแล้วครับพี่ อาหารทั้งหมดเงียบกริบ เราพูดพร้อมกันว่า ไลน์แมนถูกสุดทุกวัน Grand Sale
อ่าอุ้ยสมบทบาทมากเลยอ่ะ ดูเชื่อจริง
อีกนิดอีกนี่คือขึ้นโซฟาแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดเล่าอีกสามประโยคนะขึ้นไปอยู่บนนั้นนะ
คือในความเป็นคือในความเป็นจริงอะค่ะคงไม่อยู่แล้ว คงไม่อยู่ตั้งแต่อะไรนะกะเพราพูดได้
<laughs> น้ำปลาพูดได้ กะเพราพูดได้นะคะ
ณห้องครัวแห่งหนึ่งช่วงเวลาห้าโมงเย็น จู่ๆอาหารที่สั่งจากไลน์แมนก็เริ่มขยับได้ ข้าวกะเพราเริ่มพูดขึ้นว่า อย่ากินฉันเลยนะ ด้วยเสียงนุ่มๆแบบละครหลังข่าว ชาไข่มุกด้านข้างเริ่มหึงเพราะข้าวกะเพราได้พูดก่อน แต่แล้วน้ำปลาเดินเข้ามา พร้อมแผ่กลิ่นอำนาจทั่วโต๊ะ ทุกเมนูเริ่มทะเลาะกันว่า ใครคือของอร่อยที่สุดในไลน์แมน สุดท้ายเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นไลน์แมนโทรมาบอกว่า
อากาซาเซโม
อาหารมาส่งแล้วครับพี่ อาหารทั้งหมดเงียบกริบ แล้วพูดพร้อมกันว่าไลน์แมนถูกสุดทุกวัน Grand Sale
เย้